ไปดีกว่าแล้วเราก็สืบสานทำสิ่งที่ดีที่พี่อ้วนอยากให้เป็นนะคะเพราะพี่อ้วนไม่ได้ฝากตอนป่วยฝากทุกครั้งที่คุยกัน ห่วงลูกกรุงตลอดนะคะอยาก อยากขอบคุณพี่อ้วนแทนวงการแทนคืออยากเป็นตัวแทนวงการเพลงลูกกรุงขอบคุณพี่อ้วนนะคะแล้วก็อยากฝากวงการลูกกรุงว่าพี่อ้วนรักวงการเพลงลูกกรุงมากนะคะแล้วก็พี่อ้วนคงต้องขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่มาช่วยงานนะคะจะไปช่วยที่งานที่คุณโฉมฉายจัดสมาคมนักร้องจัดนะคะร่วมกับวิทยุประเทศไทยหรือไปที่เยี่ยมที่โรงพยาบาลหรือฝากไว้ด้วยน้ำใจพี่อ้วนทราบหมดค่ะวันงานนั้น ทางของเรามีเจ้าหน้าที่ใส่ทุกชื่อนะคะและใครเขียนอะไรมาเป็นซองไม่เปิดซองให้พี่อ้วนเห็นและใครเขียนอะไรมาบ้างรวมถึงแฟนเพลงแฟนคลับที่มามาร่วมนะคะแฟนหนุ่มวงคิมแพรก็มีนะคะแต่คุณอุบลบุญนาคที่เขียนจดหมายถึงพี่อ้วนหลายๆท่านที่ฝากไปเนี่ยเราทำบัญชีแล้วฝากให้แกเห็นและชื่นใจพี่อ้วนก็ เป็นคนมีบุญค่ะว่าวันที่พี่อ้วนป่วยเนี่ย อบอุ่นในทุกๆด้านนะคะทั้งเจ้านายดูแลทั้งคนรอบข้างดูแลทั้งแฟนเพลงทั้ง คนรักกันนะคะแกก็คงได้ได้สนใจแล้วว่า วงการลูกกรุงไม่ได้ทิ้งพี่อ้วนนะคะคุณสุเทพก็ได้นำ รายได้ทั้งหมดไปให้พี่อ้วนถึงค่ะ
ขอพักเดิมคอนเสิร์ตจะจัดสามมีนาใช่ไหมคะ ตอนตอนแต่ตอนแรกคือจะจัด
จัดไปแล้วค่ะ
ใช่ไหมออนสามมีนาใช่จัดไปแล้วอืม
จัดไปแล้วค่ะและจากนั้นก็จะมี
มีใครใครมาร่วมบ้างคะตอนนั้น
มีหมดค่ะคืออย่างอย่างครูสุเทพเนี่ย <coughs> ขอโทษนะคะเป็นแม่งานอยู่แล้ว แต่ว่าอย่างพี่สวลีนะคะ ก็คุยกับอ้วนว่าใครจะเป็นคนเชิญว่าเกรงใจท่านมาก เพราะว่าขาท่านไม่ค่อยดีพี่สวลีนะคะปรากฏว่าพี่สวลีศิลปินแห่งชาติ มาเองค่ะ โดยที่ไม่ได้เขียนชื่อพี่สวลี วันนั้นพี่โฉมก็บอกว่าเป็นศิลปินที่ไม่ได้รับเชิญพี่สวลีบอกว่าถูกต้องแล้วไม่ต้องควรจะเชิญใครเลยทุกคนทราบข่าวควรจะคิดแล้วมากันเอง พี่อ้วนก็ชื่นใจคำนี้ว่าบอกพี่รู้ไหมว่าพี่สุรีพูดว่า ไม่ต้องเชิญคือถ้าเชิญก็เชิญไม่หมดคนที่ไม่ได้รับเชิญก็จะเสียใจทำไมไม่เชิญคนนั้นคนนี้ที่จริงเรารู้ข่าวเราทราบข่าวเนี่ยเราต้องคิดได้เองว่าเราควรจะมาไหมและท่านมามาแต่วันก่อนใครอ่ะมากับดร.มีนาเชิดบุญชาติและศิลปินอีกหลายๆท่านมากันหมดค่ะ เรียกว่าวันนั้นเป็นวันรวมศิลปินนะคะครูเพลงครูพิมพ์ปฏิภาณครูครูชาลีอินทรวิจิตรที่พี่อ้วนห่วงมากว่า ท่านจะอยู่กับเราอีกกี่ปีอายุก็แปดสิบกว่าแล้วเป็นห่วงดูแล มาวันนี้พี่อ้วนก็จากไปก่อนครูชาลีศิลปินแห่งชาติพี่อ้วนก็ห่วงครูสุเทพตลอดว่า ครูทำงานหนักนะต้องช่วยครูนะ เนี่ยครูจะต้องถ้าไม่มีครูสุเทพวงการเพลงลูกกรุงจะทำยังไงพี่ก็คิดหาทางหลายๆอย่างที่ว่า จะต้องทำยังไงให้ลูกกรุงคงอยู่ เป็นห่วงคนนู้นคนนี้ไปหมดโดยที่สุดท้ายพี่อ้วนก็ไปก่อนโดยที่ไม่มีในด่วนนะคะคุณสรวณีก็มาคุณลินจงมา คุณประเสริฐศรีมาทุกคน ทั่วฟ้าเมืองไทยที่เป็นลูกกรุงเนี่ยมากันเกือบหมดคุณจิตติมาเจือใจกรมศิลปากรก็มีคุณกาญจนภากรพระเอกเขาเข้ามาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นศิลปินที่ผมใช้พูดคุณชลับนะคะคุณคุณอู้อี้เจ็บพอแล้วที่พี่อ้วนห่วงก็มานะคะ คือรวมแล้วบางท่านที่สงสัยไม่ได้กล่าวเนี่ยก็ต้องกราบประทานโทษด้วยแต่ว่า ให้เรียนว่าพี่อ้วนซาบซึ้ง ในทุกๆท่านที่มาเพราะเขาได้เห็นวิดีโอที่น้องเกี้ยว ทศภพมรสูงนะคะดาวรุ่งของเราเนี่ยถ่ายด้วยใจโดยไม่ได้มีค่าใช้จ่ายให้มาตามให้อาอ้วนและตามต่อเทปให้น้องนันนายไปส่งให้พี่อ้วนที่โรงพยาบาลและแกก็ทวงด้วยค่ะ แกทวงนี่มายังเองคือเราป่วยอ้วนก็จะ หงุดหงิดเล็กน้อยค่ะพูดบอกว่าเวลาคนมาเหนื่อยมากมาเยี่ยมมากบางทีก็เหนื่อยนะคะ เราไปเยี่ยมนี่เราก็ขนน้องๆไปเป็นขบวน ไปรายงานว่าเราทำอะไรไปแล้วค่ะและชื่อคอนเสิร์ตก็ตั้งเองนะคะ
อืม
เดิมเนี่ยจงใจบอกว่า น้ำใจให้พี่อ้วนครูบอกเอาเอาน้ำใจให้อ้วนแล้วกัน
อืม
จะใกล้ชิดดีแกบอกว่า
อืม
เอางี้ดีกว่าน้ำใจล้วนๆให้อ้วนอรชร
อืม
พูดโทรศัพท์มาอยู่โรงพยาบาลขณะนั้นยัง รู้เรื่องดีค่ะยังเขียนหนังสืออยู่นะคะ
ค่ะคุณโฉมฉายคะอย่างพี่อ้วนถือเป็นหนึ่งคนที่ผลักดันด้วยให้สมาคมนักร้องใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์ด้วย
ค่ะ
มันทำให้สมา
หนึ่งในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพค่ะ
ค่ะ ค่ะทำให้วงการลูกกรุงเป็นยังไงบ้างพี่อ้วน
ก็มีขวัญและกำลังใจมากขึ้นทุกคนรู้สึกอบอุ่นว่าเราเนี่ย ไปรอดเรามีหลักยึดเรามี บารมีพระองค์ปกปกคุ้มครองค่ะว่าไม่เราไม่ได้ถูกทอดทิ้งเดียวดายใช่ไหมคะอันนี้ก็ดูดูคุณนรมนล้อมทองเลยนะคะซึ่งพี่อ้วนก็บอกว่าอยากให้คุณนรมน จากเฉลิมกรุงมาช่วยดูแลสมาคมด้วยเพราะพี่อ้วนก็ห่วงค่ะนะคะและมีคุณนันทวันเมฆใหญ่คือหลายท่านเหล่านี้เป็นคนที่พี่อ้วนจะบอกว่าอย่าทิ้งสมาคมนะ ช่วยสมาคมด้วยทั้งๆที่พี่อ้วนก็เป็นแค่ที่ปรึกษาแม่ครูพรพิรุณพี่อ้วนก็บอกว่ามาช่วยกันนะช่วยสมาคมค่ะเพราะฉะนั้นคุณครูเพลงหลายๆท่านที่พี่อ้วนเชิญมาเนี่ยก็ เขาเพื่อสมาคมของเรานะคะ ก็
พูดถึงสิ่งทั้งหมดที่พี่อ้วนทำมานะคะจะถึงลูกกรุงอยากจะ อะไรมาในลูกกรุง นะคะ
ค่ะอย่างน้อยๆจะมีข่าวที่พี่อ้วนไม่เคยทิ้งสักข่าวหนึ่งว่าตอนนี้ลูกกรุงจะไปทำอะไร มีคอนเสิร์ตอะไรถ้ามีคอนเสิร์ตก็จะลงหน้าใหญ่ในหนังสือพิมพ์ที่แกเขียนในโพสต์นะคะและมีหนังสือพิมพ์ที่มี connection ที่ไหนก็จะไปบอกเขาเขาจะมีน้องตูนเดชาธรรุ่งเรืองค่ะกับน้องหนึ่งที่สนิทแต่เขาจะบอกให้โทษนะคะตูนไปจัดการตรงนี้นี้น้องตูนก็ยังเป็นคนหนึ่งที่รักในลูกกรุงยังช่วยวิ่งช่วยลูกกรุงอยู่นะคะมีภาพน้องตูนก็มาถ่ายกับพี่เล็กไทยโพสต์ก็จะถ่ายภาพส่งมาพี่อ้วนพี่อ้วนก็จะ แม้กระทั่งการประชุมสมาคมนักร้องพี่อ้วนก็ไม่ไม่เคยขาดค่ะสองหน่วยงานกรมประชาสัมพันธ์เช่นกันที่พี่อ้วนจะไม่ขาดแล้วก็เดินเข้าออกที่นี่เหมือนบ้านมีอะไรพี่อ้วนก็มาก่อนก็สะพายย่ามแล้วก็กางเกงแพร ก็มีเพลงหนุ่มกางเกงแพรที่พวกเราทั้งวงก็ใส่กางเกงแพรร้องกับพี่อ้วนด้วยนะคะ ค่ะ
เพลงหนุ่มกางเกงแพรนี่คือแต่งเพื่อพี่อ้วน เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอาจารย์สมพจน์ สิงห์สิงห์สุวรรณที่เป็นแต่งเพลงสายัณห์รันจวนค่ะเมื่อก่อนเราไปนั่งคุยกันจนดึกแล้วสองท่านเนี่ยก็จะคุยถึงเช้าบางทีพี่โฉมไม่ไหวบอกว่าไปก่อนนะนั่งกับนับกันสองคน คือก็ดื่มมากค่ะก็เกิดไอเดียว่าเกิดความคิดว่าแต่งเพลงนู้นนี้ก็มีเพลงที่เกิดขึ้นตอนนั้นมีเพลงหนุ่มกางเกงแพรของพี่อ้วนแล้วก็เพลงรักคือรักกับยอมพ่ายเพราะรักเธอที่เราทำเพลงด้วยกันมา แล้วก็มีเพลงคู่กับคุณพสุเทพ ค่ะ
ทำไมถึงเป็นหนุ่มกางเกงแพร
ก็ แกไปไหนใส่กางเกงอื่นไม่ได้ ใส่กางเกงแพรค่ะเสื้อก็หายากต้องไปตัดตัวใหญ่ แล้วก็ต้องปัก ว่าเป็นอ้วนอรชรหนุ่มกางเกงแพรคือ คือ แกเป็นลักษณะที่พิเศษพี่อ้วนบอกเคยลดน้ำหนักแล้ว แล้วมันดูไม่ดีนะคะ ที่จริงแล้วถ้าแกลดน้ำหนักสุขภาพอาจจะไม่เป็นไร ค่ะและจริงๆพี่อ้วนก็เข้าออกโรงพยาบาลในช่วงหนึ่งแต่ช่วงนั้นยังไม่เป็นอะไรนะคะที่ว่าเป็นเป็นนิดหน่อย บางทีแล้วก็หายไป แต่ว่าแกก็ใช้ชีวิตเต็มที่นะคะก็คือวันนั้นไปนั่งที่นู่นที่นี่ก็นักข่าวนะคะคอยเก็บข่าวที่นู่นที่นี่ แต่ว่าเป็นนักข่าวที่ไม่เหมือนนักข่าวเท่าไหร่ค่ะดูแลจะช่วยคนมากกว่า ค่ะจะปกป้องคนที่ถูกรังแก ค่ะคนไหนถูกรังแกพี่อ้วนก็จะค่อนข้างสงสารคนนั้นค่ะเป็นคุณเดชาธรเหมือนกันค่ะ
แกไปทุกงานใช่ไหมคะสำหรับเพลงลูกกรุง
ทุกงานค่ะไปก่อนด้วยค่ะบางทีมีต้องเขียนคอลัมน์เนี่ยจะต้องรีบกลับมา ก็ไปก่อนบางงานสำคัญรีบเขียนแล้วรีบไปแล้วก็อยู่ตลอดเพราะท่านคุณครูสุเทพวงศ์กำแหงศิลปินแห่งชาติท่านเป็นนายกสมาคมนักร้องแห่งประเทศไทยท่านก็จะรักครูอ้วนมากครูอ้วนอรชร พี่สุรีประคบันเช่นกันนะคะคุณรุ่งรีอยู่อเมริกาทราบท่านเสียใจมากแล้วก็ คุณจิตนาสุนทรีคือผู้ใหญ่ในวงการเพลงทุกคนเนี่ยรักในความที่เป็นพี่อ้วนเพราะว่า ไม่ใช่ว่าพี่อ้วนไปช่วยใครส่วนตัวพี่อ้วนช่วยวงการเพลง ลูกกรุง ไปวิ่งหาหลายๆที่ ช่วยหน่อยช่วยลูกกรุงหน่อย ช่วยหน่อยช่วยลูกกรุงหน่อยก็จะมีหลายที่หลายหน่วยงานรวมถึง พี บี เอส ThaiPBS ด้วยที่ก็คอยมีสื่อเรื่องราวของเพลงลูกกรุงนะคะและพี่อ้วนก็ทราบเขาก็ดีใจพอมีข่าวออกเขาก็จะดีใจว่ามีข่าวจากสื่ออื่นนอกจากของเขานะคะดีใจค่ะแล้วก็แล้วก็จะรักคุณครูเอื้อสนสนาน รักคุณศรีสุดารัชตะวันที่จากไปแล้ว จะเรียกว่าแม่อู๊ดแม่อู๊ดตลอดค่ะงั้นเช่นเดียวกันกับถ้าคนในสมาคมเป็นอะไรอ้วนก็จะมาดูแล คนวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์เป็นอะไรก็จะมาดูแลและจะมาเบอร์หนึ่งทุกทีที่จะมาก่อนสะพายย่าม นั่งแท็กซี่มาตอนส่งไม่ต้องส่งกับแท็กซี่ไม่ต้องมายุ่งสะดวกดี ค่ะในความเป็นพี่อ้วนที่ไปไหนแสนง่ายแล้วก็ จิตใจดีโดยขออยู่เบื้องหลัง ค่ะ